Kikduu สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน
เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาฟังการประกาศคะแนนนะฮะระหว่างนครสวรรค์กับอุดรธานีนะครับและตรงนี้ผู้ที่ต้องร่วมรับรู้กับเราก็คือบุรีรัมย์ซึ่งอาจจะเป็นอันดับหนึ่งในตารางอยู่ก็จริงนะฮะแต่ว่าก็มีสิทธิ์ตกรอบได้วันนี้เช่นเดียวกัน
ถ้าน้องโอปอสามารถทำได้เกิน เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ขึ้นไปชนะบุรีรัมย์ได้เช่นกันและคะแนนของเธอก็คือ
เก้าร้อยห้าสิบแปดคะแนน
เก้าร้อยห้าสิบแปดคะแนนนะครับ
เก้าร้อยห้าสิบแปด
ชัดเจนว่าบุรีรัมย์เข้าแน่ๆแล้วนะครับ
ตอนนี้นครสวรรค์ได้เก้าหกสี่ขึ้นไป เข้ารอบและคะแนนของนครสวรรค์คือ ไม่ถึงครับไม่ถึงครับเก้าร้อยห้าสิบคะแนน
ครับ
สรุปกันตรงนี้นะครับบุรีรัมย์ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนนอุดร หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนนและนครสวรรค์ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ คะแนนนะครับคู่ชิงคือจังหวัดบุรีรัมย์และอุดรธานีครับ เอาละครับที่สำคัญเลยนะฮะอย่าลืมเรื่องของการโหวตนะฮะ
พิมพ์หนึ่งบุรีรัมย์พิมพ์สองอุดรธานีส่งมาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หกหกหก มีเวลาหนึ่งสัปดาห์จนถึงอังคารหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า Kikduu สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียนรอบชิงชนะเลิศระหว่างบุรีรัมย์ปะทะอุดรธานีโหวตได้ตั้งแต่บัดนี้
ปวดหัวใจ หัวใจพ่อตื่น
ร่วมเชียร์พวกเราด้วยนะครับชาวจังหวัดบุรีรัมย์ทีมหนึ่งครับ
อย่าเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่
อย่าลืมโหวตให้พวกเราชาวจังหวัดอุดรธานีด้วยนะคะพิมพ์สองค่ะ
ถ่ายทอดสดโหวตได้ตั้งแต่บัดนี้
ขออนุญาตคิดถึง ไม่หวังให้ซึ้งให้เธอเปลี่ยนหัวใจ แค่ความห่วงใยให้เธอรับไปแค่นี้ ก็เพียงพอแล้วให้ใจที่หวัง ดี ได้ฝันดีๆสักครั้งได้มีแรงเพื่อรักเธออยู่เรื่อยไปไม่ต้องการหรอกความหวัง แค่ได้คิดถึงพอ